มื้อนี้ไปบ้านมาอันยาก็เขียดก็เลยซื้อกล้วยมาให้เรา แต่ว่ามีอันหนึ่งหน่วยหนึ่งบ่คือหมู่แหม <laughs> มันแบบ เอออย่าคิดลึกมันก็คือกล้วยแต่เนาะ
ไปนำกันหมดมื้อก็บ่เว้าแหมเพิ่นเครียด
เอาเขียด
ขึ้นรถไปนำกันหมดมื้อก็บ่เว้าเพราะเมื่อเมื่อวานเราไปหาปู่น่ะ ไปหาปู่ไปเบิ่งปู่ล่ะเพิ่นก็ยังบ่เว้านำอยู่แหม
บ่ปากบ่เว้าเลย
เออ เครียดหลายเติบ
กลับบ้านแม่ซามือเราเครียดเราโอ้
จักเครียดอิหยังติ
แต่แต่ต้องมีไปงอแล้ว
มันมันมันบ่ได้มักกล้วยเด้นะมันมักนม หานมง้อมัน
ไปซื้อนมก่อน
นมจืดพู้นแหละ
นม
เอาไปนำก็ได้เผื่อมันเอา
เออ
มันบ่เอาก็เอาจะเอากล้วยถามมันสิเอากล้วยหรือเอานมว่าสิ
ไป เจ้ากล้วยเจ้านม
แต่ว่าต้องไปง้อก่อนเพราะมันบ่เว้า
แล้วเลยใส่อะ
ข้าวก็ยังบ่กิน
แล้วเออแล้วเลยใส่
จักเลย ไปหาเบิ่งไป
ไปตามตามทางแล้ว เลยเนี่ยกล้วย เห็นแล้วเหลือว่าจะเอากล้วยหรือจะเอานมนะ
อืม
เครียดค่ากิริ กลับบ้านเนี่ย
ขึ้นรถไปยังบ่เว้านำอยู่เงิดล่ะ
เครียดก็เป็น
อยู่ไสล่ะบัดนี้
เจ๊ เขาปลาแล้วเอ๊ะโอ้โอ้เห็นละเห็นละ
ฮะ
เขาปลาแล้วเห็น
นั่งหยังอยู่หั้น
ไอ้ยาเออแล้วมาผู้สาวมึง มีผู้สาวเลยลูกใหญ่ๆนะลูกมึง ไอ้ยา ไอ้ยา
อืม
อ่ะเอากล้วยมาฝากไปกลับบ้านหน่อยเห็นว่าเครียดเป็นบ่
บ่กินดอก
ก็เลยเอากล้วยมาฝาก เปียงเขาบอกเอาคอยพ้นนะเปียงกลับบ้านสามมือเป็นยัง เครียดเป็นสบ่
เป็นตัว
นี่ซื้อกล้วยมาฝากอะ เอาบ่กล้วย
บ่
เอายังเอาไอ้ยักษ์เสียวเสียวหน่วยแดลูกแด
บ่กินแล้วกล้วยน่ะ
หน่วยนี้บ่ เจอหน่วยนี้ อ๋อเสื้อเขียดเสื้อเขียดเออหน่วยนี้ก็บ่คือหมูเด้มันหนาหักเด้ไอ้ยักษ์นี่เป็นตะกินอยู่
บ่
เอาบ่
กินโลด
อ๋ออย่าเครียดแม่โอ้ เนี่ยเครียดก็เป็น เอาเอาหน่วยใดอุตส่าห์ซื้อมาฝากแพงนี่เนี่ย สี่สิบบาทเด้
โอ้สี่สิบบาทก็บ่กินดอก
เอา เร็วๆ เอาสี่สิบบาทมันก็เป็นเงินคือว่าบ่ นี่เราเศร้าเครียดไอ้เด้อ เศร้าเล่นโทรศัพท์นะเศร้าเล่นมันฮ้อนแล้วเนี่ยเศร้าเล่น เนี่ยเอากล้วยมาเอากล้วย
บ่เอา
อ๋อเราเศร้าเครียดเชื่อ ผู้สาวเต็มเลยนะเว้ยมึงเป็นผู้สาวเตะ
เอา แต่กูว่ายังไปเนาะ
เว้อ
แต่สามมื้อ
เอา ก็ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานบ่ได้ไปหาผู้บ่าวดอก โอ้เครียดเรื่องนี้ซะบ่กลับบ้านไปหาผู้บ่าว โอ้ยบ่ได้ไปดอกเศร้าเครียดซะ เอาเศร้าเครียดมันไปเบิ่งอหย่างผู้สาวนุ่มใหญ่เนี่ยโอ้มันหน่อยกว่าข่อยเด้เนี่ยอย่าไปเบิ่ง ปิดแว่ห้ามเบิ่งสต็อปเนี่ย
เอาก็เบิ่งกันเนาะ
บ่ บ่ได้ไปหาผู้บ่าวดอกก็ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนั่นแหละ อย่าเบิ่ง ผู้สาวดิเต็มเลย เอาเร็วๆเซาเครียดเร็วๆเร็วๆเร็วๆเจ้าของเร็วๆเอามาเอากล้วยมากินกล้วยเลย
ว่า
กินบ่กล้วยมันแต่หน่วยใหญ่ๆเด้
บ่กินกล้วยหรอก
เอาสิกินหยัง กินนมบ่ กินนมบ่
อืม กินดูนม
ว้า สิกินนมบ่ติ ไม่เขียวดูดบ่เด้อ ไม่ดอก กินนม ก็เป็นวะ กินนมก็เป็นวะ
กินเป็นอะเนาะ นม
เพื่อน ของแซ่บบ่ติ
ของแซ่บ
มักนมอีหลีแม่นบ่
นม
นม เอาจักอัน ฮะ เอาจักอัน เอามาเว้านำกันนี่นะสิเบิ่งหยังหำนิดหน่อยสิเบิ่งหยังเบิ่งหน้านี่นะ
อ๋อ
สิเอานม สิกินอีหลีนะ
นมกล่อง
เออโอเค นมกล่องบ่เอาบ่ติ
บ่เอา
บ่กินนมกล่องสิเอานมหยังให้วะ
นมสด
นมสดๆจากเต้าเหมือนติ นม นมสด ลุกขึ้นมาถ้ากินนมสดนะเร็วๆเร็วๆ อย่าเบิ่งสิให้กินนมกินนม กินนมอยู่วะ นี่ เร็ว ลุกขึ้น ลุกขึ้นสิกินนมบ่
กินกันเนาะ
เอาลุกขึ้นลุกขึ้น กินนี่ล่ะ กินนี่สิวะ มันต้องไปกินในห้องเด้
เอา
นี่นี่มันโคตรเห็นเด้ ไป ไอ้กินนมต้องเข้าห้องเด้
ไปก็ไปตัว
เอายัง เดี๋ยว ต้องมีขอแม่เด้ ก่อนจะกินน่ะ ก่อนจะกินนมน่ะต้องอันย่าง รอบต้นกล้วยก่อนสามรอบเด้
โอ้สามรอบ
เออไปเร็วๆต้องมีขอแม่ สามรอบเด้อ เอายัง หนึ่งรอบละจ้า เอายังอีก อีกสองรอบเร็วๆ สองรอบเอาอีกรอบเดียวเร็วๆ
โอ้ยเมีย
สามรอบโอ้สามรอบแล้วไปเซเว่นกันนะหิวกาแฟหิว แบบอยากกินนั่นอยากกินนี่ไหม ไปกันนะ
โอ้ยอีห่านี่ตัวกู
เอาไปตัวมันงออีหลีตัวเนี่ย
ไอ้ตัวกู
โว้ย ตัวสำนีนะแกงสมีซื่อๆถ้าเป็นศูนย์ฮะเนาะ ไปเอาไปเก็บเลยเหรอ
นี่กันนี้เด้อกูซับเด้บัด
ห่วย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 บ่เป็นท่าเลยเด้นี่